เจ้าผีปอบตัวนี้มันปรีเข้ามาเตะขันน้ำมนต์จนกระจาย เที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมด ปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งนัก ใครท่องคาถาอะไรมันก็ท่องได้หมด ขนาดหัวงอกกูยังไล่กระเจิงมาหมดแล้ว นี่เพิ่งบวชใหม่มันจะไหวเหรอ บารมีหลวงปู่กาหลงปราบผีปอบพันปี เรื่องนี้ศิษย์ของท่านเล่าไว้ว่าสมัยก่อนนั้นเวลาที่คนโดนผีปอบเขาก็จะลากมาที่วัด เมื่อผีปอบเข้ามาในเขตบริเวณวัดจะแสดงอาการเกรงกลัวบารมีของหลวงปู่ทันที ตามปกตินั้นหลวงปู่ใช้น้ำมนต์ไล่มันก็ไปแล้วแต่บางครั้งมันมีฤทธิ์มากไม่ยอมออกด้วยน้ำมนต์ ท่านก็จะไล่ด้วยมีดหมอเคาะไปตามร่างกายที่น่าสนใจก็คือท่านจะมีกระบอกไม้ไผ่อันหนึ่งอุดไว้ที่ปลายหัวนิ้วโป้งเท้า หลวงปู่จะทำการเคาะไล่ไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดลงไปที่หัวปลายแม่โป้งเท้านี่แหละ ท่านว่าดวงวิญญาณของผีปอบมันจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่หลวงปู่ท่านเสกเอาไว้ จากนั้นท่านก็เอาผ้ายันมาอุดไว้ที่กระบอกเป็นอันเสร็จพิธี ใครที่เคยไปที่วัดเขาแหลมคงได้เคยเห็นกระบอกไม้ไผ่นี้บ้างสอบถามจากหลวงปู่ท่านก็บอกว่ากระบอกไม้ไผ่นี้มีผีปอบอยู่ข้างใน ผีปอบบางตัวที่ละทิฏฐิมันก็ไปเกิดตามวาระของมันก็มีบางตัวไม่ยอมละทิฏฐิเดิมท่านก็เก็บเอาไว้ บางครั้งก็ฝังดินฝากไว้กับแม่ธรณีและบางครั้งท่านก็เผาส่งเพื่อให้ไปผุดไปเกิดตามสมควร ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเคยไปปราบผีปอบตัวครูอยู่ในเขตเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีมันชื่อว่าเขียวผีปอบตัวนี้มันเก่งมากเป็นผีปอบพันปีผีปอบตัวนี้เกิดจากคนเล่นวิชาไสยศาสตร์แล้วของเข้าตัวโดยครูบาอาจารย์สาปแช่งให้กลายเป็นปอบหมอผีที่ไหนมามันก็ปราบได้หมด หมอผีบางคนถึงกับคอหักตาย บางคนก็กระเจิงด้วยฤทธิเดชของมันบางคนพอจะเริ่มเสกน้ำมนต์เท่านั้นแหละเจ้าผีปอบตัวนั้นมันก็ปรีเข้ามาเตะขันน้ำมนต์จนกระจาย เที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมด ปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งนักมันรู้ด้วยว่าใครคิดอะไรมันปราบหมอผีที่ว่าเก่งๆได้เกือบทุกคน ที่สุดแล้วชาวบ้านที่ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่กาหลงก็มานิมนต์ท่านไปปราบ ท่านว่าตอนที่เหยียบหัวบันไดบ้านมันก็รู้เราก็รู้ ท่านก็เตรียมพร้อมไว้เหมือนกันเพราะรู้กิตติศัพท์ปอบตัวนี้ดี มันเห็นท่านมันก็ด่าเลยว่าขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้วนี่เพิ่งมาบวชจะไหวเหรอ ท่านว่าพอถึงที่เท่านั้นแหละท่านไม่ทำน้ำมนต์เหมือนคนอื่นพอเข้าบ้านได้ท่านเตะเจ้าผีปอบนั้นก่อนเลย มึงจะออกหรือไม่ออกถ้าไม่ออกมึงเจอดีแน่ จากนั้นก็หยิบไม้เรียวลงอาคมขึ้นมาตีมันไม่ยั้ง เรียกว่าไม่ให้มันตั้งตัวได้ผีปอบมันก็ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆแต่มันก็ไม่ออกต้องสู้กันอยู่นานมันก็ไม่ยอมออกท่านก็เลยใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกายสิทธิ์ของท่านโดยนำหัวแม่โป้งแตะที่เขี้ยวแก้วแล้วก็จับหัวคนที่เป็นไข้เท่านั้นแหละ เจ้าเขียวปอบพันปีดิ้นพล่านไปเลย
โอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้ว
ในที่สุดมันก็ทนไม่ไหวก็ออกจากร่างของคนผู้นั้นก่อนออกมันยังบอกว่ามันชื่อเขียวไม่เคยกลัวใครไม่เคยแพ้ใครมาเสียท่าแพ้หลวงปู่กาหลงนี่แหละ แต่พอมันออกแล้วหลวงปู่กาหลงรู้ว่ามันไม่ได้ไปไกลหรอกเข้าไปสิงต้นกระบอกใหญ่แถวนั้น มีคนโดนผีปอบเขียวนี่หลอกบ่อยครั้งและต่อมาท่านก็ไม่ได้ไปสืบสาวราวเรื่องว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผีปอบบางตัวบางพวกก็เจ้าเล่ห์ท่านเล่าให้ฟังว่าบางครั้งคนที่ถูกผีปอบเข้าพวกญาติๆก็พากันลากเข้ามาในวัด พอถึงหน้าวัดเท่านั้นผีปอบมันก็ออกคนก็หายเป็นปกติ พอพวกญาติๆวางใจว่าหายแล้วก็เอากลับบ้านเจ้าผีปอบมันก็รออยู่หน้าวัดพอออกจากวัดเท่านั้นผีปอบก็เข้าสิงเหมือนเดิมต้องลากเข้ามาใหม่ หรือท่านก็หาสายสิญจน์เสกตะกรุดกันผีให้ติดตัวเขาไว้ผีปอบจึงไม่กล้ามากวน คนที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีอายุสั้นกว่ากำหนดเพราะพลังชีวิตหายที่สำคัญคือผีปอบตนนั้นไม่ได้เข้าสิงเฉยๆแต่มันกัดกินอวัยวะภายในด้วยยามตายจะเน่าทันทีเพราะในความจริงคนนั้นตายนานแล้ว สมัยก่อนต่างจังหวัดมีผีปอบมากแต่ท่านว่ามันไม่มีวัวมีควายให้ปอบกินผีมันก็มาหากินในกรุงเทพหมด คนบ้าบางคนก็เกิดจากผีปอบเข้าแต่ไม่มีใครรู้รักษาไม่หายไม่นานก็ตายเป็นแบบนี้ก็มากเพราะคนในสมัยใหม่ไม่มีความรู้มีแต่ตายกับตายเท่านั้น เรื่องประเภทนี้จึงเข้าลักษณะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และหากมีโอกาสหาของดีติดตัวไว้ก็ให้ติดตัวป้องกันไว้เลย ผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากคนเล่นคุณไสยมนต์ดำแล้วเข้าตัวโดนครูบาอาจารย์สาปแช่งจากคนธรรมดาก็กลายเป็นผีปอบเที่ยวเข้าสิงชาวบ้านกินของสดของคาวที่อยู่ตามชนบทนั้น บางครั้งผีปอบจะเข้าไปกินควายทำให้ควายทั้งตัวล้มทั้งยืนและขาดใจตายได้อย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากจะกินควายแล้วผีปอบยังกินหมูดิบไก่ตัวเป็นๆและยังกินคนด้วย เล่าว่าบางครั้งในร่างกายของคนเพียงคนเดียว มีผีปอบเข้ามาสิงสู่เพื่อกินตับไตไส้พุงถึง7ตัว เป็นเรื่องเล่าที่น่ากลัวมากสำหรับคนต่างจังหวัด หากเล่าถึงประวัติของหลวงปู่กาหลง เดิมท่านเป็นชาวคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานี เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2462 ท่านเป็นบุตรคนโต โดยก่อนที่หลวงปู่ท่านจะเกิด ได้เกิดนิมิตขึ้นมาว่า มีชายคนหนึ่งชื่อลุงบาง มีอาชีพหาปลา ในขณะนั้นเขากำลังอยู่ใกล้บริเวณบ้านของหลวงปู่ ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เกิด ลุงบางได้เห็นลูกไฟลูกหนึ่งลอยมาหน้าบ้านของหลวงปู่ ทันใดนั้นดวงไฟนั้นก็ได้กลายเป็นฤาษีกำลังจูงเด็กน้อยเข้าไปในบ้านของหลวงปู่ เมื่อแกเห็นเป็นเช่นนั้น แกจึงได้ยกมือไหว้ด้วยความเลื่อมใส และได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าเด็กในบ้านนี้เกิดเป็นผู้ชาย แกจะเลิกจับปลาตลอดชีวิต ต่อมาคนในบ้านนี้ก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย ได้ตั้งชื่อว่ากาหลง หลังจากนั้นลุงบางก็ได้เลิกหาปลาตลอดชีวิตตามที่สัญญาไว้ ในชีวิตวัยเยาว์หลวงปู่ท่านเป็นผู้มีใจฝักใฝ่ต่อพระพุทธศาสนา ท่านชอบนั่งสมาธิภาวนาอยู่เป็นประจำ ในปีพ.ศ. 2481 ตอนนั้นท่านอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดนาบุญคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานี วันที่ท่านบวช ลุงบางก็ได้เล่านิมิตที่ลุงบางได้เก็บมานานกว่า 20 ปีให้กับหลวงปู่ฟัง และหลังจากหลวงปู่ท่านอุปสมบทแล้ว ลุงบางก็ได้ทำหน้าที่เป็นโยมอุปถากคอยดูแลหลวงปู่อย่างใกล้ชิด หลังจากอุปสมบทท่านก็ได้เล่าเรียนบวชเรียนและจำพรรษาอยู่ที่วัดนาบุญ ร่ำเรียนวิทยาคมกับหลวงพ่อเนียมและหลวงพ่อซึ้ง ท่านทั้งสองนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากวัดนาบุญ จนท่านมีความชำนาญในการเข้ากรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆ ต่อมาในปีพ.ศ. 2505 ท่านได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ณวัดน้ำซับ หลวงปู่ท่านได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกมากมาย จากนั้นท่านก็ได้ย้ายไปจำพรรษาณวัดเขาแหลม และเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาแหลมในปีพ.ศ. 2513 ท่านเคยไปปลุกเสกตามวัดต่างๆหลายต่อหลายวัด มีครั้งหนึ่งที่ท่านไปปลุกเสกกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลังเสร็จพิธีการหลวงปู่โต๊ะถึงกับกล่าวและชี้มาทางหลวงปู่กาหลง ให้หลวงพ่อแช่มที่นั่งอยู่ฟังว่า พระรูปนี้ชื่ออะไรอยู่วัดไหน ทำไมพลังอำนาจจิตถึงได้รุนแรงพิสดารแบบนี้ แบบไม่เคยพบเคยเห็นที่ไหนมาก่อน หลวงปู่ท่านมีเขี้ยวแก้วอยู่ที่กลางเพดานปาก เป็นของศักดิ์สิทธิ์ติดตัวท่านมาแต่กำเนิด หลวงปู่บอกว่าของดีนี้เกิดขึ้นเอง และจะมีแค่บุคคลพิเศษจริงๆเท่านั้นที่มี ไม่ว่าจะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่มี ถ้าเป็นของพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าพระเขี้ยวแก้ว แต่ของหลวงปู่ท่านเรียกว่าเขี้ยวแก้วเฉยๆ ซึ่งเป็นของดีเฉพาะบุคคล เวลาใครไปกราบไหว้ท่าน ท่านก็จะปลุกเสกของให้ ท่านก็มักจะเอามือล้วงไปในปากท่าน แตะเขี้ยวแก้วของท่าน แล้วนำมาคลึงที่พระหรือของที่มาให้ปลุกเสก เป็นการเพิ่มพุทธคุณ ท่านมักกล่าวอยู่เสมอว่า ของของฉันตั้งใจทำมากับมือ ต่อไปจะมีค่ายิ่งกว่าทองคำ จะหายากยิ่งกว่าเพชร ฉันทำเครื่องรางของขลัง ทั้งสักทั้งเสก แต่ไม่เคยประกาศให้ใครรู้ มีแต่บอกต่อกันแบบปากต่อปาก ถ้าฉันไม่แน่จริง ฉันคงไม่สร้างโบสถ์ถึง8หลังหรอก คือเมื่อก่อนท่านก็ย้ายวัดไปหลายวัด ท่านสร้างโบสถ์เสร็จ ท่านก็ย้ายไปจำอยู่วัดอื่น หลวงปู่กาหลง ท่านได้อาพาธตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. 2552 เป็นต้นมา และได้เข้ารักษาอาการอาพาธ ซึ่งท่านตรวจพบเจอมะเร็งที่ลำคอ ต่อมาอาการของหลวงปู่ท่านก็ได้ทรุดหนักลงจนกระทั่งท่านได้ถึงแก่การมรณภาพณโรงพยาบาลเปาโล รวมสิริอายุได้ 91 ปี บวชเรียนมา 71 พรรษา หลังจากนั้นได้นำศพของท่านมาตั้งสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา 7 คืน และสวดศพ100 วัน จากนั้นได้นำศพของท่านบรรจุลงแก้วให้สาธุชนได้กราบไหว้ต่อไป